สวัสดีครับ พี พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเช็ค ในส่วนของนะครับ สวิตช์ vacuum เสียนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะโชว์โค้ดอะไรนะครับ ส่วนผมนะครับก็มี Smart Gauge รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับอ่าต่อไปก็มาเช็คนะครับ อ่า ผมถอดแค่อ่าสวิตช์ vacuum ตัวเดียวนะครับ มันขึ้นมาสี่ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ จะเป็นมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับอ่าจะเป็นมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ P นะครับ ศูนย์สี่แปดหก นะครับ อ่า ศูนย์สี่แปดหก นะครับ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ อ่า นี่ครับ ที่มันโชว์มานะครับ อันนี้มอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวก็เช็คทีหลังนะครับ พี ศูนย์สี่แปดหก นะครับ และก็ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ อ่า โชว์มาสองตัวนะครับ โชว์มาสองตัวนะครับ อ่า แต่ทำไมขึ้น ขึ้นว่าสี่นะครับ ทีนี้เราเราจะลอง อ่า reset นะครับ ลบโค้ดนะครับ เคลียร์นะครับ ตัวที่สองนะครับ อ่า มาดูนะครับว่าจะหายหรือเปล่า มาเช็คดูเลยสองโค้ดนะครับ อ่า พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ ก็นะครับ สรุปก็คือนะครับ อ่ารถใครนะครับที่มีอาการเคกนะครับ แล้วก็ ใช้ อ่า โอ บี ทู นะครับ เอ่อของไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเช็คเจอ สองโค้ดนี้ขึ้นมานะครับ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ พี ศูนย์สี่แปดหก นะครับ ก็คือสวิตช์ vacuum นะครับ เสียนะครับ อ่ามันก็จะโชว์มานะครับ แต่เมื่อกี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้หายนะครับ อ่า ตัว P นะครับ ศูนย์สี่แปดหก หายนะครับ เหลือ อ่า พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ ก็ สรุปนะครับก็คือ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ ก็คือสวิตช์ vacuum เสียนะครับ อ่า มันจะโชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับ อ่า มันจะโชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย อ่า ส่วนใครนะครับที่เข้า เช็คเองนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับว่า เอ่อ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ คืออะไรก็คือสวิตช์ vacuum นะครับ ก็คือสวิตช์ vacuum อ่า ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ก็คือสวิตช์ vacuum นะครับ เนี่ย ตัวนี้ของ ISUZU D-MAX นะครับ เครื่อง ซี เจ เค วัน นะครับ อ่า ใครที่สแกนแล้วได้ P อ่า นี่นี่ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ พี ศูนย์สี่แปดหก นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เสียนะครับ ก็ทำการนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็แพงพอสมควรนะครับ ก็หลายพันอยู่นะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าพันห้าพันหกขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนใครนะครับสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ส่วนใครสงสัยนะครับ สอบถามได้นะครับ ใต้คลิปได้นะครับ สอบถามใต้คลิปได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย